สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสร้างบ้านเองได้จริงนะ วันนี้ผมจะมา รายงานความคืบหน้านะครับที่ผมได้ ต่อห้องน้ำเพิ่มอีกนะครับเพื่อนๆ EP แรกก็จะเป็นทำไม้ฝาเชอร่านะครับเป็นด้านนอกนะครับ มา EP นี้ก็จะมา ทำด้านในนะครับเพื่อนๆผนังด้านในนะครับ ผนังด้านในนี้ผมใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับเพื่อนๆตัวแผ่นใหญ่นี้สมาร์ทบอร์ดแผ่นใหญ่นี้ของดูล่านะครับ ดูล่าความหนา 0.8 มิลนะครับดูล่าครับ ส่วนผนังด้านนี้นะครับก็เป็น ไม้ฝานะครับไม้ฝาเชอร่าที่มันเหลือนะครับผมก็มา ตัดแล้วก็ยิงนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังของ แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับดูล่าเหมือนกันนะครับเหลือจากเพื่อนมันนี่นะครับก็มาประกอบนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับก็เป็น ซื้อมาใส่เพิ่มนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นของตัวนี้นะครับเป็นลายตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนี้ความหนาอยู่ที่ 0.4 มิลนะครับบางๆนะครับแต่ก็ใส่ได้นะเพื่อนๆก็ ใส่ได้นะครับแต่ผนังก็ รับน้ำหนักไม่ได้นะครับตรงนี้ ผนังส่วนนี้ก็ ห้ามแขวนอะไรนะครับเพราะมันจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ ส่วนผนังด้านนี้นะครับเพื่อนๆด้านนี้ก็จะเป็นปูนนะครับด้านนี้ก็เป็นก่อปูนนะครับ ก็ใช้เวลาว่างนะครับในการทำก็นานๆจะได้มารีวิวคลิปทีนะครับเพื่อนๆก็ มีงานประจำนะครับทำด้วยแล้วก็ใช้เวลาว่างทำด้วยนะครับ ศึกษาใน YouTube นะครับแล้วก็มาลองหัดทำนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะปูกระเบื้องด้วยนะเพื่อนๆ ตัวสมาร์ทบอร์ดนี้ผมก็เลยเอาแผ่นเรียบไว้ข้างในนะครับเอาแผ่นที่มันขรุขระนะครับด้านที่มันขรุขระเนี่ย หันออกมานะครับนี่นะครับด้านที่มันขรุขระหันออกมานะครับ ด้านเรียบจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับเพราะว่า หันขรุขระออกมาเพราะว่าจะได้ปูกระเบื้องนะครับให้มันจับนะครับโดยจะใช้ปูนกาวนะครับปูนกาวเวเบอร์นะครับที่ปูกระเบื้องนะครับมันจะได้สำหรับผนังนะครับมันจะได้ ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนช่องตรงนี้ก็จะยิงด้วย กาวตะปูก่อนนะเพื่อนๆรอยต่อตรงนี้นะครับรอยต่อระหว่างช่องนี้นะครับรอยต่อระหว่างช่องเนี่ยแผ่นนะครับ เอากาวตะปูมายิงนะครับให้มัน ชิดติดกันนะครับไม่ให้มัน กระเด้งได้อย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ยุบให้มันให้ตัวได้นะครับเราก็จะใช้ ปูนกาว นะครับ กาวตะปูมายิงให้มัน สนิทนะครับไม่ให้มันขยับได้อย่างนี้นะเพื่อนๆเวลาปูกระเบื้องมันก็อาจจะไม่แตกนะครับไม่กระดกออกมาในอนาคตนะครับ ส่วนผนังด้านนี้เพื่อนๆก็จะง่ายนะครับก็จะใช้ ฉาบนะครับหรือจะไม่ฉาบผมก็เลยหาวิธีอยู่อาจจะ แปะกระเบื้องเลยได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับผนังห้องน้ำฝั่งนี้นะ ฝั่งที่เป็นก่อปูนนะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆก็ คอยติดตามอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมชอบเอาหลายๆอย่างมา adapt แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำอยู่ได้นะครับตามที่เราถนัดแล้วก็มันง่ายนะเพื่อนๆอย่างผนังอย่างไม้ฝานี้มันก็ แค่ยิงนะครับแค่ยิงแค่ตัดแล้วก็ยิง มันก็จะเสร็จเร็วนะครับ ถ้าเป็น ก่อนี่ก็จะนานนะครับจะก่อแล้วก็ต้องมาฉาบด้วยแล้วก็ แต่มันได้ประหยัดกว่านะครับแบบนี้ก็จะ เป็นสมาร์ทบอร์ดนี้ก็จะได้ความเร็ว ครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงกว่านะครับแล้วแต่งานบางทีก็แล้วแต่งานด้วยเพื่อน นะครับก็จะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับ ชมกันเรื่อยๆนะครับในการทำงานนะ มันจะไม่ตายตัวเสมอไปนะครับเอาแต่เพื่อนถนัดนะครับอันไหนที่เราทำได้นะครับก็ลองทำดูนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆรายงานความคืบหน้าไปก่อนนะครับว่า แผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ย ยิงเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราจะ ฉาบกระเบื้องติดนี่ได้ไหมนะครับเพื่อนๆก็ ลองรับชมนะครับเดี๋ยว ก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวผมก็ จะเริ่มทำคลิปนั้นนะครับก็จะได้ทำผนังฝั่งนี้ให้เสร็จนะครับเสร็จแล้วก็จะ ก่อติดตั้งประตูครับแล้วก็ก่อผนังห้องน้ำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็จะได้ มาติดกระเบื้องนะครับ กระเบื้องก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วครับตัวกระเบื้องก็ สั่งมาจากไทยวัสดุนะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพอดีนะครับ กล่องแรกราคาเต็มนะครับกล่องที่2ลด 50% นะครับ ผมก็เคยรีวิวอยู่นะครับว่าซื้อของถูกครับจะเป็นช่วงนี้แหละครับพฤศจิกาธันวานะครับจะมีโปรโมชั่นถูกๆมาลดราคานะครับเพื่อนๆก็ ไปหาเดินดูได้นะครับใครที่จะทำบ้านช่วงนี้ก็จะได้ของราคา พิเศษหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูผนังด้านนอกนะเพื่อนๆ ด้านนอกก็จะเป็นไม้ฝานะครับไม้ฝายิงนะครับ ด้านในจะเป็นแผ่นเรียบนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบล็อกช่องแสงนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นบล็อกช่องลมนะครับของห้องน้ำนะครับ นี่นะครับบล็อกช่องแสงนะครับบล็อกช่องแสง ก็จะเหลือบล็อกช่องลมนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปหาซื้อบล็อกช่องลมมานะครับใส่ช่องลมระบายอากาศในห้องน้ำนะเพื่อนๆผนังฝั่งนี้นะครับเพราะว่าแสงจะเข้าด้านนี้นะครับเราก็จะ ใส่บล็อกแสงด้านนี้นะครับเสร็จแล้วก็บล็อกลมก็จะอยู่ข้างบนหน่อยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ขอ ฝากเป็นแนวทางนะครับ ในการทำบ้านเองนะครับก็เป็นงาน DIY ด้วยนะครับให้เพื่อนๆ เอาไป adapt นะครับใช้งานให้มันดีกว่าที่ผมทำนะครับเพื่อนๆบางทีถ้าเราวางแผนดีอุปกรณ์ก็จะออกมาดีนะครับห้องก็จะออกมาดีนะครับ อยู่ที่การวางแผนด้วยนะครับวางแผนงานนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สร้างบ้านเองได้จริงขอบคุณครับสวัสดีครับ